จมูก เพื่อให้การพ่นจมูกมีประสิทธิภาพสูงสุด ดังนั้นหากโพรงจมูกสกปรก ควรล้างเพื่อทำความสะอาดโพรงจมูกก่อนทำการพ่นจมูก หลังจากนั้นให้ปฏิบัติดังต่อไปนี้ ให้เขย่าขวดยาก่อนเปิดใช้ และในกรณีที่เป็นขวดใหม่ก่อนใช้พ่นจริง ควรกดให้ยาพ่นออกมาในอากาศสัก 2-3 ครั้ง เพื่อกระตุ้นให้ระบบขับเคลื่อนยาทำงาน แต่ในกรณีที่พ่นยาเป็นประจำทุกวัน ไม่จำเป็นต้องกดยาให้พ่นออกมาในอากาศก่อนใช้จริง จากนั้นจับขวดยาให้มั่นคง โดยให้นิ้วชี้และนิ้วกลางอยู่ที่บริเวณไหล่ของขวด ส่วนหัวแม่มืออยู่ที่ก้นขวด ใส่ส่วนปลายของยาพ่นจมูกเข้าไปในโพรงจมูก ก้มศีรษะไปข้างหน้าเล็กน้อย ชี้ปลายยาพ่นจมูกไปที่กึ่งกลางของลูกตาข้างที่จะพ่น กดยาอย่างรวดเร็วและแรง เพื่อให้ยากระจายออกมาเป็นละอองฝอย ทำซ้ำในรูจมูกอีกข้างด้วยวิธีเดียวกัน หากแพทย์สั่งให้พ่นจมูกข้างละ2ครั้ง ควรพ่นจมูกข้างละ1ครั้ง แล้วจึงเริ่มพ่นครั้งที่2ในแต่ละข้างให้ครบทั้ง2ข้างหลังจากพ่นยาเสร็จแล้ว ให้หลีกเลี่ยงการสั่งน้ำมูกเป็นเวลา 15 นาที และทำความสะอาดที่พ่นยา แล้วเช็ดให้แห้ง ปิดฝาขวดยาให้สนิทอีกข้างหนึ่ง จนไม่มีน้ำมูกออกมาเช่นกัน หลังจากเสร็จแล้วให้ล้างอุปกรณ์ที่ใช้ล้างจมูกจนสะอาด แล้วผึ่งให้แห้ง 2. การล้างจมูกโดยใช้กระบอกฉีดน้ำเกลือสำหรับล้างจมูก อุปกรณ์ที่ใช้ 1. น้ำเกลือ 0.9% หรือน้ำเกลือที่ใช้ล้างแผล ซึ่งหาซื้อได้จากโรงพยาบาลหรือตามร้านขายยา 2. กระบอกฉีดน้ำเกลือสำหรับล้างจมูก 3. ถ้วยสะอาดสำหรับใส่น้ำเกลือ 4. ภาชนะรองน้ำมูกและเสมหะ 5. กระดาษทิชชู่หรือผ้าเช็ดหน้าวิธีล้างจมูก ก่อนล้างจมูกให้ล้างมือให้สะอาดก่อน จากนั้นเทน้ำเกลือใส่ภาชนะที่เตรียมไว้ ใช้กระบอกฉีดน้ำเกลือดูดน้ำเกลือจนเต็ม ให้ยืนในท่าที่ถนัด ก้มหน้าเล็กน้อย หายใจทางปาก สอดปลายกระบอกฉีดน้ำเกลือเข้าไปในรูจมูกข้างที่จะล้าง โดยให้วางปลายกระบอกฉีดน้ำเกลือชิดรูจมูก แล้วฉีดน้ำเกลือเข้าไปในจมูก จนกระทั่งน้ำเกลือและน้ำมูกไหลย้อนออกมาทางจมูกอีกข้าง หรือไหลออกทางปาก พอน้ำเกลือในหลอดหมด ให้สั่งน้ำมูกออกมาพร้อมๆกันทั้งสองข้าง โดยไม่ต้องอุดรูจมูก บ้วนน้ำเกลือ น้ำมูก ส่วนที่ไหลลงคอและเสมหะในคอออก หากยังคงมีน้ำมูกข้นเหนียวออกมา ให้ทำซ้ำหลายๆครั้ง จนกว่าจะสั่งแล้วไม่มีน้ำมูกออกมา หลังจากนั้นให้ทำซ้ำกับจมูกอีกข้างหนึ่ง จนไม่มีน้ำมูกออกมาเช่นกัน หลังจากเสร็จแล้วให้ล้างอุปกรณ์ที่ใช้ล้างจมูกจนสะอาด แล้วผึ่งให้แห้ง 3. การล้างจมูกโดยใช้ขวดฉีดน้ำเกลือสำหรับล้างจมูก อุปกรณ์ที่ใช้ 1. น้ำเกลือ 0.9% หรือน้ำเกลือที่ใช้ล้างแผล ซึ่งหาซื้อได้จากโรงพยาบาลหรือตามร้านขายยา 2. ขวดฉีดน้ำเกลือสำหรับล้างจมูก 3. ถ้วยสะอาดสำหรับใส่น้ำเกลือ 4. ภาชนะรองน้ำมูกและเสมหะ 5. กระดาษทิชชู่หรือผ้าเช็ดหน้า วิธีล้างจมูก ก่อนล้างจมูกให้ล้างมือให้สะอาดก่อน จากนั้นเทน้ำเกลือใส่ภาชนะที่เตรียมไว้ ให้ยืนในท่าที่ถนัด ก้มหน้าเล็กน้อย หายใจทางปาก สอดปลายขวดเข้าไปในรูจมูกข้างที่จะล้าง ค่อยๆบีบขวดเพื่อให้น้ำเกลือเข้าไปในจมูก จนกระทั่งน้ำเกลือและน้ำมูกไหลย้อนออกมาทางจมูกอีกข้าง หรือไหลออกทางปาก จากนั้นให้สั่งน้ำมูกออกมาพร้อมๆกันทั้งสองข้าง โดยไม่ต้องอุดรูจมูก บ้วนน้ำเกลือ น้ำมูกส่วนที่ไหลลงคอ และเสมหะในคอออก หากยังคงมีน้ำมูกข้นเหนียวออกมา ให้ทำซ้ำหลายๆครั้ง จนกว่าจะสั่งแล้วไม่มีน้ำมูกออกมา หลังจากนั้นให้ทำซ้ำกับจมูกอีกข้างหนึ่ง จนไม่มีน้ำมูกออกมาเช่นกัน หลังจากเสร็จแล้วให้ล้างอุปกรณ์ที่ใช้ล้างจมูกจนสะอาด แล้วผึ่งให้แห้ง 4. การล้างจมูกโดยใช้กาน้ำเกลือสำหรับล้างจมูก อุปกรณ์ที่ใช้ 1. น้ำเกลือ 0.9% หรือน้ำเกลือที่ใช้ล้างแผล ซึ่งหาซื้อได้จากโรงพยาบาลหรือตามร้านขายยา 2. กาน้ำเกลือสำหรับล้างจมูก 3. ถ้วยสะอาดสำหรับใส่น้ำเกลือ 4. ภาชนะรองน้ำมูกและเสมหะ 5. กระดาษทิชชู่หรือผ้าเช็ดหน้า วิธีล้างจมูก ก่อนล้างจมูกให้ล้างมือให้สะอาดก่อน จากนั้นเติมน้ำเกลือลงในกาน้ำเกลือ ปิดฝากาให้สนิท ให้ยืนในท่าที่ถนัด เอียงศีรษะไปข้างหนึ่ง หายใจทางปาก สอดปลายกาน้ำเกลือเข้าไปในรูจมูกข้างที่จะล้าง ค่อยๆเอียงกาเพื่อให้น้ำเกลือเข้าไปในจมูก จนกระทั่งน้ำเกลือและน้ำมูกไหลย้อนออกมาทางจมูกอีกข้าง หรือไหลออกทางปาก จากนั้นให้สั่งน้ำมูกออกมาพร้อมๆกันทั้งสองข้าง โดยไม่ต้องอุดรูจมูก บ้วนน้ำเกลือ น้ำมูกส่วนที่ไหลลงคอ และเสมหะในคอออก หากยังคงมีน้ำมูกข้นเหนียวออกมา ให้ทำซ้ำหลายๆ ครั้ง จนกว่าจะสั่งแล้วไม่มีน้ำมูกออกมา หลังจากนั้นให้ทำซ้ำกับจมูกอีกข้างหนึ่ง จนไม่มีน้ำมูกออกมาเช่นกัน หลังจากเสร็จแล้วให้ล้างอุปกรณ์ที่ใช้ล้างจมูกจนสะอาด แล้วผึ่งให้แห้ง วิธีการพ่นจมูก เพื่อให้การพ่นจมูกมีประสิทธิภาพสูงสุด ดังนั้นหากโพรงจมูกสกปรก ควรล้างเพื่อทำความสะอาดโพรงจมูกก่อนทำการพ่นจมูก หลังจากนั้นให้ปฏิบัติดังต่อไปนี้ ให้เขย่าขวดยาก่อนเปิดใช้ และในกรณีที่เป็นขวดใหม่ก่อนใช้พ่นจริง ควรกดให้ยาพ่นออกมาในอากาศสัก 2-3 ครั้ง เพื่อกระตุ้นให้ระบบขับเคลื่อนยาทำงาน แต่ในกรณีที่พ่นยาเป็นประจำทุกวัน ไม่จำเป็นต้องกดยาให้พ่นออกมาในอากาศก่อนใช้จริง จากนั้นจับขวดยาให้มั่นคง โดยให้นิ้วชี้และนิ้วกลางอยู่ที่บริเวณไหล่ของขวด ส่วนหัวแม่มืออยู่ที่ก้นขวด ใส่ส่วนปลายของยาพ่นจมูกเข้าไปในโพรงจมูก ก้มศีรษะไปข้างหน้าเล็กน้อย ชี้ปลายยาพ่นจมูกไปที่กึ่งกลางของลูกตาข้างที่จะพ่น กดยาอย่างรวดเร็วและแรง เพื่อให้ยากระจายออกมาเป็นละอองฝอย ทำซ้ำในรูจมูกอีกข้างด้วยวิธีเดียวกัน หากแพทย์สั่งให้พ่นจมูกข้างละ2 ครั้ง ควรพ่นจมูกข้างละ1 ครั้ง แล้วจึงเริ่มพ่นครั้งที่2ในแต่ละข้างให้ครบทั้งสองข้าง